ราศีเท่านั้น ถัดจากมิถุนแล้ว ลัคนาราศีอะไรนะครับ อืม ถัดจากลัคนาราศีมิถุนก็มาถึงชาวลัคนาราศีมีนนะฮะ มีใครลัคนาราศีมีนบ้าง ลัคนาราศีมีนมาแล้วลัคนาราศีมีนนะครับลัคนาราศีมีน ลัคนาราศีมีนคุณมีดาวพฤหัสเป็นดาวเจ้าเรือน พฤหัสทับลัคนาได้เกษตราธิบดีอังคารก็เป็นเกษตราธิบดีอยู่เรือนการเงินศุกร์ก็เป็นเกษตราธิบดีอยู่ในเรือนสหัชชะหมายถึงเพื่อนฝูงแวดล้อมวงสังคม ดาวพุธก็เป็นเกษตราธิบดีอยู่กับอาทิตย์ที่เป็นราชาโชคในเรือนพันธุเล็งไปยังเรือนการงาน ลัคนาราศีมีนจึงเป็นอีกหนึ่งลัคนาราศีที่ดวงดีนะครับในช่วงเดือนที่ผมบอกคือ มิถุนายนตรงนี้ ดูในแง่มุมไหนก็แล้วแต่ดูเหมือนกับมีนจะได้รับความสำเร็จอย่างดี คนที่รองานอยู่มีโอกาสจะได้พบกับความสำเร็จในเรื่องของงาน นะครับดูแล้วเหมือนกับว่าจะได้รับความสำเร็จในเรื่องของงาน แล้วก็เป็นช่วงที่ดาวศุกร์นั้นโยกหน้าลัคนาด้วย ศุกร์ก็ได้เกษตราธิบดี <coughs> ได้ปทุมเกณฑ์ ก็จะมีเสน่ห์ต่อเพศตรงข้ามนะครับชาวมีน นะจะมีเสน่ห์ต่อเพศตรงข้าม เพศตรงข้ามมารักมาชอบก็ได้นี่คือชาวลัคนาราศีมีน แต่อย่างไรก็ดีอย่างไรก็ดีครับดาวการเงินของชาวลัคนาราศีมีนก็จะอยู่ในเกณฑ์ที่ดีด้วยแต่ก็มีรายจ่ายเยอะมาก อย่าไปให้ใครหยิบยืมเงินอย่าไปยุ่งเรื่องของปัญหาของคนอื่นนะครับ ถ้ายุ่งแล้วพลิกเลยนะครับเดือดร้อนเลยนะจากที่ดีกลับกลายเป็นไม่ดีเลย นะครับเพราะดาวราหูไปอยู่ในภพค้นทรัพย์อยู่กับดาวมฤตยูอยู่กับดาวอังคาร ดาวอังคารเนี่ยมันดีเจ้าเรือนการเงินเป็นเกษตราธิบดีแต่มันไปอยู่กับราหูและมนุษย์ยู ใครมาขอความช่วยเหลือใดๆเลี่ยงได้ให้เลี่ยงถ้าช่วยไปแล้วสุดท้ายแล้วได้กลับมาเป็นศัตรูแน่นอน เสียทั้งเพื่อนเสียทั้งคนรู้จักเสียทั้งเงิน เลี่ยงได้ต้องเลี่ยง เลี่ยงได้ต้องเลี่ยงสำหรับชาวลัคนาราศีมีนนะครับ อย่างไรก็ดีครับดวงชะตาในช่วงเดือนมิถุนายนนั้นถ้าเราว่ากันตามรอบวงโคจรโครงสร้างของดาวที่สัมพันธ์กันแบบนี้นะครับก็ให้คำนิยามได้อย่างง่ายๆไม่ต้องคิดเยอะเลย อย่างที่บอกแล้วก็คือเป็นเดือนที่ดี นะครับมีความสำเร็จในเรื่องการเงินชื่อเสียง ชื่อเสียงเป็นอีกอย่างหนึ่งคือชาวลัคนาราศีมีนจะมีชื่อเสียงในงานหรือสิ่งที่คุณเข้าไปทำหรือสิ่งที่คุณเข้าไปรับผิดชอบ เหตุผลเพราะว่าดาวอาทิตย์นั้นไปได้ตำแหน่งเป็น ราชาโชคและก็ดาวพุธได้เกษตราธิบดีและทั้งสองดวงเล็งไปยังเรือนการงานของชาวลัคนาราศีมีน นะครับ จะมีชื่อเสียงเป็นที่รู้จักจากงานหรือสิ่งที่คุณเข้าไปเกี่ยวข้องด้วยนะครับ ส่วนในเรื่องของความรักนั้นคนโสดจะพบคนที่ถูกใจ นะแล้วก็เออแต่ผมขออธิบายให้ฟังตรงนี้ก่อนคุณต้องแยกแยะให้ออก คำว่าเจอคนที่ถูกใจนั้นต้องอยู่บนพื้นฐานว่าคนคนนั้นเป็นคนดีด้วยนะ เพราะดาวพฤหัสทับลักษณ์เนี่ยคุณจะต้องเจอก็ต้องเจอคนดี ถ้าไปเจอคนไม่ดี นะครับสุดท้ายแล้วมันจะ delete กันออกไปเอง delete ก็หมายความว่ามันจะผลักกันออกไปเองไม่เกี่ยวข้องกันเองไปโดยปริยายแล้วก็อย่าเอาความลุ่มหลงเป็นตัวนำเหตุผลเพราะว่าราหูมันนำหน้าลัคนาบางทีมันก็ลุ่มหลงได้ง่าย นะเข้าใจไหมเออคนไม่ดีก็มองเป็นคนดีอย่างเงี้ย คนไม่น่าคบก็มองเป็นน่าคบอย่างเงี้ยเออนี่แหละคือชาวลัคนาราศีมีนแหละ นะแต่ยังไงก็แล้วแต่ถือว่าดวงคุณมีเสน่ห์แล้วก็ให้เลือกคบคนนะครับมีโอกาสได้คบคนใครจะมีเข้ามาชอบกันมีโอกาสที่จะ ถูกอัธยาศัยกันคนที่มีคู่อยู่แล้วความสัมพันธ์ก็จะพัฒนาไปได้ในทางที่ดีขึ้นกว่าช่วงที่ผ่านมานะครับ ถัดจากลัคนาราศีอ่าเดี๋ยวก่อนนะบอกมีนอีกนิดนึงก่อนนะ ช่วงครึ่งเดือนแรกการงานชื่อเสียงและการเงินดีมากการงานชื่อเสียงการเงินดีมาก ครึ่งเดือนหลังระวังสุขภาพผู้ใหญ่ นะระวังสุขภาพผู้ใหญ่ความรักคบได้แต่อย่าไปลุ่มหลงและดูคนที่เราคบให้ดีถ้าดูแล้วคบแล้วมันไปไม่ได้มาทำให้เราเสื่อมเสีย delete ออกไปเลยเพราะว่าดาวพฤหัสที่ทับลัคนาของคุณอยู่นั้นเป็นดาวสุภเคราะห์ใหญ่ จะต้องได้คนที่ดีเท่านั้นนะครับอ้าวถัดจากลัคนาราศีมีนโอ้ยหายกูหนักชิบหายเลยโอ้ย เอ้ยลัคนาราศีต่อไป ถัดจากลัคนาราศีมีนนะครับ อ่าคุณตาต้นทอฟฟี่บูมาแล้ว นะครับห้าสี่สิบเก้าขวบแล้ว โอ้ย F จะติดตาม F เป็น เอฟ ซี ซินแสหมิงตลอดกาลครับคุณตาต้นขอบคุณมากนะคุณตาต้นนี่ก็น่ารักนะเนี่ย เป็นคนฮาฮาด้วยโอ้ยชอบจังเลยขอบคุณมากนะครับคุณตา
สำนักมังกรทอง ซินแสหมิง ขงเบ้งเมืองไทย กับบริการพิเศษ สักลายมือเศรษฐี สักลายมือเสริมดวงชะตาให้เฮงให้ปัง คนเราเก่งอย่างเดียวไม่พอครับ ต้องเฮงด้วย สักลายมือเศรษฐีเสริมดวงชะตา ติดต่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ ไลน์ ไอ ดี Master Ming หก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 
สำนักมังกรทอง ซินแสหมิง ขงเบ้งเมืองไทย ให้คำปรึกษา ศาสตร์แห่งฮวงจุ้ย โหงวเฮ้ง Astrology การเลือกใช้เลขเบอร์โทรศัพท์มงคล